ตัวเต็ม Record of Ragnarok ในตอนที่ ห้าสิบ ศัตรูที่แข็งแกร่งและเหนือไปกว่า buddha โดยเริ่มต้นของ Record of Ragnarok ในตอนที่ ห้าสิบ นะครับ เราจะเห็นว่าท้องฟ้าในตอนนี้เนี่ยมืดครึ้มนะครับไปด้วยเมฆหมดเลย และพระพุทธเจ้าในตอนนี้ก็อยู่ต่อหน้าต่อพญามารนะครับ ทั้งสองคนนี้เตรียมไฟกันแน่นอน โดยในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเกลหรือว่าบุญฮิวทั้งสองคนนะครับที่เฝ้ามองดูนะครับการต่อสู้ครั้งนี้ถึงกับตกใจนะครับขาสั่นกันเลยล่ะเมื่อเห็นนะครับสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของตนเองโดยบรูนฮิลในตอนนี้นะครับหน้ามืดนะครับแล้วก็ลงไปนอนกองกับพื้นนะครับโดยเธอตอนนี้เนี่ยสับสนไปหมดเลยเธอนั้นนะครับไม่รู้จะทำยังไงดี เพราะว่าสิ่งที่เห็นเบื้องหน้านั้นนะครับเป็นถึงพญามารเลยเป็นสิ่งที่เธอนั้นนะครับไม่คาดคิดว่าจะได้เจอต่อหน้าของเธอ ตัดไปที่พระพุทธเจ้านะครับที่อยู่ต่อหน้าพญามารพระพุทธเจ้านั้นจึงถามนะครับในตัวของพญามารในทันที นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับ zerofuku พญามารนะครับที่อยู่เบื้องหน้าตอบกลับมานะครับด้วยสีหน้าที่เย็นชา โดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าเจ้านั่นเนี่ยมันไปแล้วละและไม่มีทางด้วยที่แกนั้นจะได้พบเจอเจ้านั่นในโลกใบนี้อีกต่อไปแล้วละและนามของข้านั้นก็คือฮาจุน พระพุทธเจ้าเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับสีหน้าของพระองค์นั้นก็คือวิตกเล็กน้อยนะครับซึ่ง buddha หรือพระเจ้านั้นก็เลยถามแหละครับว่าว่าแต่ว่าแกน่ะมาที่นี่ทำไมกัน หรือที่ฉันจะสื่อก็คือแกน่ะมันเป็นตัวอะไรกันแน่ แต่ทางพญามารนะครับหรือว่าฮาจุนนั้นนะครับก็ไม่ค่อยรู้นะครับว่าตนเองนั้นมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร แต่ว่าเขานั้นนะครับต้องการจะทดสอบพลังของเขาว่าพลังของเขานั้นแข็งแกร่งแค่ไหน เหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่ฝั่งผู้ชมฝั่งเทพนะครับ loki เนี่ยถึงกับตกใจเลยนะครับแล้วก็สบถใส่ odin เลยแหละครับว่านี่ตาแกแกรู้ใช่ไหมว่าเจ้านั่นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่แต่ odin นั้นนะครับกลับไม่ได้ให้คำตอบกับ loki แหละครับว่าสิ่งที่เห็นเบื้องหน้านั้นคืออะไร ส่วนแอริสนั้นนะครับก็ได้แต่งงนะครับก็เลยถามเฮอร์เมสเลยแหละครับว่าสรุปแล้วเจ้านั่นเนี่ยมันใช่พระเจ้าจริง ๆ หรือเปล่าเฮอร์เมสนั้นนะครับก็ไม่สามารถตอบได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะจากที่มองมองดูแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่สักเท่าไหร่ และทันใดนั้นเองนะครับก็มีชายปริศนาปรากฏตัวขึ้น และเขาก็บอกเลยแหละครับว่าไอ้เจ้านั่นเนี่ยมันไม่ใช่พระเจ้าหรอก ซึ่งสิ่งที่แปลกไปนะครับแอริสนั้นนะครับกลับหน้าซีดนะครับเมื่อได้เห็นชายปริศนาผู้นี้นะครับได้ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งเราก็จะได้ทราบนะครับว่าชายปริศนาผู้นี้เนี่ยมีนามว่าฮาเดสนะครับก็คือจะเป็นหนึ่งในสามพี่น้องนะครับกับ zeus นะครับแล้วก็โพไซดอนด้วยฮาเดสนั้นนะครับก็ถามแอริสเลยแหละครับว่าว่าแต่ว่าแกน่ะคิดจะนั่งอยู่ตรงนั้นนานสักเท่าไหร่กัน ที่ตรงนั้นน่ะเป็นที่ของข้าไม่ใช่หรือไง ก็เล่นเอานะครับเราได้เห็นความเทพนะครับของฮาเดสแน่นอนนะครับที่แบบว่าสามารถสยบทุกคนตรงนั้นได้ ทางด้านของเฮอร์เมสนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับก็เลยถามนะครับว่าว่าแต่ว่าทำไมการเนี่ยคนนี้ท่านเนี่ยถึงปรากฏที่นี่ได้ล่ะปกติแล้วท่านเนี่ยไม่ค่อยจะมาที่วาฮาร่าสักเท่าไหร่เลย โอกาสที่ท่านนั้นจะมาปรากฏตัวที่แห่งนี้เนี่ยแทบจะไม่มีเลย ซึ่งฮาเดสนั้นนะครับกลับมาได้ตอบคำถามนะครับของเฮอร์เมสแต่ว่าได้พูดแหละครับว่าว่าแต่ว่าฉันเนี่ยได้ยินมาว่าฉันเนี่ยได้สูญเสียน้องชายของฉันจริงๆใช่ไหมซึ่งแน่นอนไม่มีใครนะครับกล้านะครับจะตอบคำถามนี้กับฮาเดสนะครับก็ได้แต่เงียบสงัดไปนะครับด้วยความหวาดกลัว ซึ่งฮาเดสนั้นนะครับเมื่อได้เห็นสีหน้าของทุกคนเขานั้นก็เข้าใจดีเลยแหละครับว่าสิ่งที่เขาได้ทราบก่อนหน้านี้เป็นความจริง โอเค ฉันเนี่ยเข้าใจแล้วล่ะถึงแม้ว่ามันนั้นจะยากเกินกว่าที่ฉันจะเชื่อได้ดูเหมือนว่าน้องข้าอย่างโพไซดอนนั้นเนี่ยจะแพ้สินะซุดนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับก็เลยแบบโผล่ออกมานะครับแล้วก็บอกเลยแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยณสถานที่นี้หรอกนะแต่ซุดนะครับอยากจะรู้แหละครับว่าสิ่งที่เห็นเบื้องหน้านี้นะครับไอพญามารตนนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่สรุปแล้วเนี่ยไม่ใช่พระเจ้าจริงๆหรือเปล่าฮาเดสนะครับก็เลยบอกเลยแหละครับว่าเจ้าเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยนะขอเวลาสักหน่อยเนี่ยสักนาทีนึงละกันและฮาเดสนั้นนะครับก็เลยนั่งเตะท่านะครับทำเป็นคิดแป๊บหนึ่งและสุดท้ายนะครับก็เลยพูดออกมาอ่ะฉันจะเล่าให้ฟังละกันเจ้านั่นเนี่ยคือนักรบในตำนานซึ่งจะเป็นเรื่องเล่าจากโลกทั้งสามโดยแน่นอนสถานที่แรกนั้นก็คือโลกที่เทพนั้นอยู่หรือว่าวาฮาร่านั่นเองส่วนสถานที่ที่สองนั้นเป็นสถานที่โลกที่มนุษย์นั้นหรือว่าสัตว์นั้นได้อาศัยอยู่หรือเรียกว่ามิดการ์ดนั่นเองและสถานที่ที่สามที่สุดท้ายที่ซึ่งเรียกว่านรกที่ที่ปีศาจนั้นอาศัยอยู่และตามตำนานก็เล่ากันว่าหากสีขาวกับสีดำนั้นได้มาบรรจบกันจะเกิดเป็นภูเขาออกมาซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นการปรากฏตัวขึ้นของจอมมารในสวรรค์ชั้นที่หกซึ่งมันก็เลยกำเนิดเจ้านั่นไงเจ้าฮาจุนปีศาจจากสวรรค์ชั้นที่หกที่พวกเจ้าได้เห็นอยู่ณเบื้องหน้าแห่งนี้เฮอร์เมสนะครับเมื่อได้รับฟังนะครับเรื่องราวตรงนั้นนะครับก็เลยเกิดข้อสงสัยแหละครับโดยเขาคิดว่านะครับฮาเดสเนี่ยที่นะครับปกครองนะครับโลกนรกอยู่เนี่ยก็คงจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ใช่ไหมแต่ว่าฮาเดสนั้นนะครับก็ feel แบบปฏิเสธไปโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าเขานั้นไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นเทพนะครับที่จะต้องกลับกลายนะครับมาเป็นอะไรแบบนี้เทพแห่งวากาล่านั้นจะต้องมากลายเป็นฮาจุนนะครับเหมือนที่ได้เห็นกันอยู่ตอนนี้ซึ่งฮาเดสนั้นนะครับก็อยากจะรู้ด้วยเช่นกันนะครับว่าเหตุผลนั้นคืออะไรเลยมาเฝ้ามองการต่อสู้ครั้งนี้นะครับแบบเต็มลูกตาของตนเองและแล้วนะครับเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับการต่อสู้กันระหว่างบูด้านะครับที่ปะทะกับฮาจุนโดยฮาจุนนั้นกำหมัดของตนเองนะครับแล้วก็ขอโทษนะครับในตัวของบูด้าโดยบอกเลยแหละครับว่าฉันน่ะยังไม่ค่อยชินพลังของฉันสักเท่าไหร่และก็มีการปรากฏขึ้นนะครับเป็นแบบว่าคล้ายๆมีดนะครับออกมาจากแขนของฮาจุนนะครับและฮาจุนนั้นนะครับเตรียมที่จะเผด็จศึกนะครับในตัวของบูด้าและพุ่งเข้าไปนะครับโจมตีเข้าใส่บูด้าอย่างเต็มแรงและบูด้านั้นนะครับพยายามตั้งรับการโจมตีนี้แต่แรงของฮาจุนนั้นนะครับมันมากมายเสียเหลือเกินซึ่งการต่อสู้ของทั้งสองคนเรียกได้ว่านะครับผลัดกันรุกกันรับนะครับแบบโคตรจะรวดเร็วนะครับแล้วก็สูสีกันมากเลยตัดไปที่เกลกับบุญฮิวนะครับเกลนั้นรู้สึกเป็นห่วงนะครับก็เลยถามบุญฮิวเลยแหละครับว่าบูด้านั้นจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมบูด้านั้นยังโอเคหรือเปล่าบุญฮิวนั้นนะครับก็ไม่สามารถจะตอบได้เพราะพลังนะครับการมองเห็นอนาคตของบูด้านั้นไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับเพราะเมื่ออยู่ต่อหน้าพญามารนะครับบูด้านั้นนะครับได้หมดพลังการมองเห็นอนาคตของตนเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีการอธิบายแหละครับว่าความสามารถของบูด้านั้นนะครับก็เหมือนกับว่าต้องเห็นนะครับจากจิตวิญญาณของคนคนนั้นแต่ว่าฮาจุนนั้นนะครับดวงตามืดสนิทความมืดทุกสิ่งทุกอย่างนั้นทำให้บูด้านั้นนะครับไม่สามารถใช้พลังอันนั้นนะครับกับทางด้านของฮาจุนได้นะครับจึงทำให้ความสามารถนี้ของบูด้านั้นก็เลยแบบว่ากลายเป็นศูนย์ไปเลยนะครับไม่สามารถใช้กับฮาจุนได้อีกต่อไปแล้ว ตัดไปที่การต่อสู้ของฮาจุนกับบูด้าอีกหนึ่งครั้งนะครับฮาจุนนั้นนะครับโจมตีเข้าใส่บูด้าอีกครั้งหนึ่งโดยตอนนี้บูด้านั้นนะครับดูจะเสียเปรียบแต่ก็ยังสามารถรับการโจมตีของฮาจุนได้นะครับฮาจุนก็แบบชมแหละครับว่าเฮ้ยบูด้าเนี่ยไม่ธรรมดาเลยเขานั้นนะครับจึงพยายามนะครับจะต่อสู้โดยการเอาจริงใส่บูด้าอีกครั้งหนึ่งโดยบอกเลยแหละครับว่าจะเป็นการตอบแทนในการที่ความสามารถของบูด้านั้นมาได้ขนาดนี้และสิ่งไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นนะครับฮาจุนนั้นนะครับและสิ่งไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นนะครับแขนของฮาจุนนั้นนะครับที่เป็นใบมีดเนี่ยมันก็ค่อยบิดเกลียวมานะครับและควงสว่านเข้าโจมตีเข้าใส่บูด้าบูด้าเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับจึงเปลี่ยนอาวุธของตนเองกลายเป็นโล่ป้องกันนะครับการโจมตีนะครับของฮาจุนแต่ว่านะครับโล่ป้องกันของบูด้านั้นนะครับมิสามารถนะครับตั้งรับการโจมตีนั้นได้โดยการโจมตีของฮาจุนนั้นทะลุนะครับโล่ของบูด้าไปนะครับและทำให้บูด้านั้นต้องเสียดวงตาข้างซ้ายของตนเองฮาจุนเห็นแบบนั้นนะครับถึงกับหัวเราะเยาะออกมานะครับและบอกว่ามันคงแย่แล้วสินะและนี่ก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับ Record of Ragnarok ในตอนที่ ห้าสิบ นะครับกับความสามารถสุดเทพเลยของพญามารนะครับอย่างฮาจุนที่สามารถทำให้บูด้านั้นสูญเสียดวงตาของตนเองก็ทั้งหมดนี้นะครับก็สำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้แบบว่ากด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณก็อาจจะพลาดนะครับเนื้อหาตรงนี้ซึ่งเดี๋ยวจะมีการพูดคุยนะครับแล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาเดสเอยหรือว่าฮาจุนนะครับเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างก็ฝากไว้ด้วยละกันและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด sub นะก็อย่าลืมนะต้องกดกระดิ่งด้วยเพราะไม่งั้นมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเลยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ